เองผมเอง
ข้ามได้ไงวะเนี่ย
กำลังจะนำพาความชื่อเสียงของผมนะไปอาละวาดให้เต็มที่นะครับทุกคนครับด่านนี้ผมมั่นใจว่าผมมั่นใจผมจะเป็นคนไม่ใช่คนทวง อะไรกันวะเนี่ย กูไปแล้ว
ฟองทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
ฟองอะไรโอ๊ย
ไอบายพี่ไอโบไอเบ ไอบายพี่ไอโบไอเบโบไอบายพี่ไอโบไอเบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสมดุลสมดุลสอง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 
ส่งมาดุนส่งมาดุน
สอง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 
สองฝั่งสองฝั่งสองฝั่ง
ผมซ้ายผมซ้ายผมซ้ายไป
สองสอง
ไป
สองสอง
ขวาเออมา
ไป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 
เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวทำไมขึ้นฝั่งนี้ขึ้นดิ
เออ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 
เฮ้ยเฮ้ยสมดุลสมดุลเอ
เออเออ เออ
อ
โดดดิเฮ้ยโดดดิเฮ้ยมันไม่โดดมันจะไปอ่ะโอ้ย
ช่วยกูด้วย
ตก
ช่วยกูด้วยกูตกช่วยด้วย
เล็ก
ช่วยด้วย
เล็ก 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 เล็กยื่นมือมา
แล้ว
เล็ก
พี่ต้อง
ฝั่งนู้นมัน
ยื่นมือมา
ช่วยผมนะ
มีสองคน
เล็กเออ
ไปแทน ถ่วงไว้ก่อนแทนถ่วงไว้ก่อนแทน
ฝั่งนู้นมีสองคนน่ะมันหนักมาก
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว
เล็กเล็กยื่นมือมา
โอ้
เล็กยื่นมือมา
โคตรไรอนาคตเลยพี่หาย
ใครตัวหนักมาหน่อยฝั่งนี้
โอ้
ไปแล้ว
ขึ้นพี่ก้องขึ้นแล้วเอ้ยขึ้นได้แล้วพี่ขึ้นได้แล้วพี่
ขึ้นได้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 เออเออ
ขึ้นได้ขึ้นได้ถ่วงถ่วงถ่วงเออ
เออ
เอ อ ไปแล้ว
กูไป
กูไปแล้ว กูไปก่อนแล้วกูเอาตัวรอดก่อนแล้วไม่รอแล้ว พี่ก้องช่วยทำสมดุลก่อนสมดุลสมดุล
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้วอยู่ตรงกลางรอ
สมดุลสมดุล มาสมดุลสมดุลนั่นแหละอย่างนั้น
เอ อมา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 
เอ้ยแบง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  เออ กูไปแล้วกูไปก่อนแล้วกูไม่รอแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยถ่วงไม่อยู่ถ่วงไม่อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
หนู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 กำลังมา
เร็วเร็วเร็วฟองมาฟองมาสวยเฮ้ยฟองหนักจังละฟอง
เออ โอ้ยบอกแล้วว่าอย่ากินเยอะ หนักกี่โลวะเนี่ยปอปอมัน
เด็กน้อยไม่เห็นไม่ได้นะ
โอ้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเยี่ยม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  ไปต่อไปต่อไปต่อ
เป็นไง
ไปขึ้นไปพร้อมกัน
ไปเร็ว
ขึ้นพร้อมกันไปเลยขึ้นพร้อมกันอย่าแย่งกัน
มา เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่งใครอ่ะนี่ฟองเหรอไปฟองไปพร้อมพี่เลยฟองไป
ฟังมาแล้วฟังมาแล้วฟังมา
มา หนึ่งสอง
ช้าหน่อยนะพี่กลัวแพมเพิร์สหลุด
โอ้สูงจังอะ
ได้
ทำไมสูงจังขนาดเนี้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตก
โอเคเดี๋ยวเราจะโดดไปตรงนู้นนะ
ได้ได้ได้
สุดยอดไป
ชูมือขึ้นชูมือขึ้น
อะไรวะเนี่ย
จูมือขึ้น
เตรียม
โอ้โหด่านนี้
เตรียม เตรียมฮู้
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออเออเออ
โอ้
ผมเซียนมากผมบอกเลยนะเนี่ยผมเล่นเยอะ
โห โอ้โหเล่นเยอะว่ะ
นี่หลบหลบหลบ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหใส่ธรรมะโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยแบบนี้เฮ้ย
โอ้โหกำลังอ่านมาโม้เลย
ผมเซียนมากไปใครจะเซียนอีกคนนึง
เนี่ยดูผมบอกเลยว่าฟอกายอ่ะมงผมอ่ะได้เป็น10
ดูนะครับผม โอ้โจสุดยอดดูครับผมโดดหนึ่งจังหวะ
เนี่ย เนี่ย
ย่อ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 เออเป็นไงล่ะเฮ้ยโดดเฮ้ย
เนี่ย ผมบอกเลย ผมบอก สบายดีไหม
อยู่ไหนแล้วอะเราอะ
นี่ไออยู่กับเขียวๆนี่
โบกมือโบกมือให้โบกมือให้เขาหน่อยเร็วเย้
โอ้ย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  โอ้ย
มงเป็นสิบมงเป็นสิบ
โอ้ ยโอ้ยตัวกูเป็นแล้ว
อะไรวะน่ะ
กูไม่กล้าไปเลยที่ผายเอ้า
มงเป็นสิบ
พี่เต้นรำกับไอ้นี่อยู่เหรอ
มาเร็ว
เออ
เทเดเทเดเด
น้องฟองตายน้องฟองแล้วถึงน้องฟองแล้ว
มันจะดีเหรอ
ใช่ตอนนี้ตายน้องฟองปึ๊บย่า
มาแล้วมาแล้ว
เยี่ยม
มาแล้วมาแล้ว
เยี่ยมไปไปไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีบขาโอ้ยโอ้ย
เอากูยังตายแต่ตรงนี้เลยวะเนี่ย
โอ้ยมันบดขากูกลายเป็นปลาหมึกบดแล้วเนี่ยปลาหมึกบดกูกลายเป็นปลาหมึก
พี่
ก็ผมตามพี่อยู่พี่ ผมตามพี่อยู่
เองผมเอง
ใจตามมา
โอ้ย
ข้ามได้ไงวะเนี่ยโอ้โห
ผมกำลังจะนำพาความชื่อเสียงของผมนะครับไปอาละวาดให้เต็มที่นะครับทุกคนครับด่านนี้ผมมั่นใจว่าผมมั่นใจผมจะเป็นคนไม่ใช่คนทวง อะไรกันวะเนี่ย กูไปแล้ว
ฟองทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
พี่ฟองอะไรโอ้ย
เฮ้ย
ไปด้วยกันไปได้ไกลด้วย
พี่คอหนูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยพี่
ผมจับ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 
จับไว้เออ
เฮ้ยหลบนี่
มันจะผ่านบ้างไหมเนี่ย
โดนโอ้โหมาเป็นพวงเลยไหม เฮ้ย
เฮ้ยฟองโดนหนีบฟองโดนหนีบฟองโดนหนีบ
เฮ้ย ไม่ยากพี่ไม่ยากมันแค่นิดหน่อยพยายามนะพี่ตู้
โอ้ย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 อย่าเพิ่งลุกดิลุกดิมึงลุกดิ
ประเด็นคือแม่งมี 4ด่าน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮึบ ฮึบเนี่ย
กูกลายเป็นอะไรไปแล้ว
เอ้ย เฮ้ยยั่ว
มันจะทำให้เราเกิดการเรียนรู้เราทำให้เราเกิดการเรียน
พี่ผมรู้แล้วพี่ต้องเอาตัวนั้นเหวี่ยงไว้พี่ไอ้เครื่องปลาหมึกบดอะ
ทำไม
พอปลาหมึกบดเหวี่ยงปุ๊บแล้วพี่พุ่งไปโคตรไวพี่
ไวไปไหนไปทางไหน
เอาปลาหมึกบดอะพี่วนใช่ไหมพี่ แล้วพอถึงเวลาที่ถึงตรงนั้นอะพี่กระดีดออกจากปลาหมึกบด
ไปไม่ได้อ่ะ
รู้ได้ยังไง
รู้ได้ผมเมื่อกี้ผมไปเกือบผ่านพี่
เหวี่ยงไปยังไง
ให้มันตีใช่ไหมให้มันตี
เอาปลาหมึ
ปลาหมึกบด
กบดตีใช่
สีอะไรสีอะไร
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
สีเขียวสีเขียว
ตีตรงไหนวะตรงนี้เหรอ
ปลาหมึกบดตี ตูดใช่ตีตูดไปแล้วมันจะไปนำพาด้วยความเร็วพี่นำพาด้วยความเร็วพี่ดูผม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  โดด ปึ๊บไปโอ้
เร็วจริงๆเร็ว
ไม่เห็นมันได้แล้ว
เร็วจนฉุดไม่อยู่เลย
เฮ้ยมันเร็วมากนะพี่มันเร็วมาก
ด่านบ้าเลยวะเนี่ย
ปลาหมึกบดจะทำให้เราผ่านปลาหมึกบดจะทำให้เราผ่านทุกคนครับ ใครจะเป็น MVP ในแบบนี้
โอ้ย มันก็ตกเร็วเกินไอเนี่ย
ไปฮึบ เฮ้ยพี่
จังนะ
เฮ้ยจับเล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 ยครับพี่จับเลยครับพี่เออนั่นแหละ
จับไงอะ
มาช่วย
ไป โอ้โห
หนูมาช่วยแล้ว
โอ้
แทน
มันจะลงยังไงวะน่ะ
ไม่ต้องลงพี่มึงพี่แทนมึงเอาพี่ก้องออกแทนขึ้นได้ โอ้ยหนักชิบหายขึ้นไม่ไหวแทน
เอาขึ้น
เฮ้ยแทนมึงลองจับอันเขียวนี่แทนแล้วก็จับมือกูแทนแล้วก็เอาอันเขียวเอาอันเขียวเป็นแรงเหวี่ยงแทนเราจะขึ้นไปทั้งหมดแทนเอาพี่กองกูร่วงไปแล้ว
เอ้า
พี่ก้อง
เฮ้ยโอ้โห
ขอดึงผ้าอ้อมหน่อย
ไปภาระคนอื่นต่ออีก
เดี๋ยวหลุดพี่เดี๋ยวหลุดเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
แทน
อุ้ย
มาแล้ว
มาแทน
อุ้ยตูดพี่อเล็กนอกจากจะแดงแล้วยังดำด้วยนะพี่
จับแทนจับ กูแทน
มันแดงแค่ตรงด้านล่างแต่ด้านบนมันดำนะพี่
เฮ้ยไม่ได้ให้ดูอนาโตมีตูดผม เอาแทนไม่จับกูหรอก
เอ้า
โอ้โห
โอ้ยเหนื่อยมาเล็กจะดู
ใช่พี่ก้อง ได้ นี่พี่ก้องโดดไปก่อนโดดไปก่อนเพื่อ
ไม่โดด
ทำแรงถีบเพื่อทำแรงโอ้โห
พี่ฟองไปไหนวะ
เธอเอา
อยู่นี่พี่เออไม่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 โอ้โอ้โอ้
ยัง
พี่ขาหนูไม่ค่อยดีพี่ ขาหนูหาย พี่
ขึ้นไปทีนี่
ขาหนูหาย
ขาเป็นไรอ่ะ
ขาหนูหายไหม
มันยังโดดได้อยู่
หนูโดนกดจนขาขาดแล้วพี่
เอาใหม่เอาใหม่ ใครเขาห้อยวะเนี่ย
หนูกลายเป็นกระต่ายขาเดียวแล้วพี่
เล็กผ่านยัง
ยังพี่ผมจะขึ้นถึงแล้ว
หนูโดน
อเล็ก เล่นเคาน์เตอร์ป่ะ
ฮะ
เคยเล่นเคาน์เตอร์ป่ะบีโฮปอ่ะบีโฮปบีโฮปอ่ะรู้จักป่ะ
เล่นเคย มันโดดไม่ได้มันยาก
มันทำได้แบบบีโฮปเลย
เฮ้ย
ขวาเวลากระโดด
เรียกว่าบีฮอปไอชิบหาย
เฮ้ยกูมา
เออนั่นแหละ
แล้ว
เฮ้ยพี่ก้องสวยพี่
โอ้โห
บีฮอปบีฮอป
แล้วฟองอะไรวะเนี่ยฟอง
มาแล้ว
ปลาหมึกบดเหรอ เฮ้ยพี่ก้องมาว่ะ
เฮ้ยไอ้ข้างหน้าไอ้ข้างหน้านั่นคืออะไรข้างหน้านั่นคือ
บีฮอปบีฮอปไปอเล็กบีฮอป
โอเคผมทำเป็น
อะไร
มันลื่นลื่นมันลื่นมันลื่นพี่ต้องกด spacebar โดด
มันลื่นมันลื่นมันลื่นพี่มันลื่นมันลื่น
อ๋อมันลื่นนะโอเคโอเคโอเค
กด spacebar ให้ตรงจังหวะกด spacebar ขวาพี่
โอเค
เฮ้ยผมมาแล้วพี่ผมมาถึงพี่แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
วู้ เฮ้ยเฮ้ย
พี่ก้องสวย
เฮ้ยเสชัย
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องรอด้วยร้อก่อนรอก่อนพี่ก้อง
วู กูไม่รอแล้วเดี๋ยวกูลื่นตก
รอก่อน
เออ
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ยใหญ่มากมันปลาหมึกบดอันนี้มันใหญ่จังวะ
ไปก่อน
เอ้ยเอ้ยพี่ก้องก็ถึงแล้วถึงใจแล้ว ปลาหมึกบดนี้ใหญ่มากโคตร โอเค
เอามือออกจากหัวสิ
หนูควรทำยังไงเหรอ
พี่ก้องสวยพี่
เส้นชัยแล้วอีกอันเดียว
ผมจะถึงแล้วโอ้โหผมไม่น่าเลย
อุ้ยไกลอุ้ยชิบหายแล้วเกาะได้แต่แบบต้องใช้แรงเหวี่ยงขึ้น
ผมไม่ได้แรง
เออพี่อย่าปล่อยพี่มันกว่าจะถึงจุดตรงนั้นได้อย่าปล่อย
โอ้ยไทยแลนด์เบี่ยงขึ้นอยู่พี่ นิดเดียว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  เบี่ยงขึ้นเบี่ยงขึ้นเบี่ยงขึ้น
ผมเห็นฟองอยู่แล้ว
โอ้ผมมาแล้วพี่หนึ่ง
รอเล่นเล็ก
สอง ไป yes yes ผมมาแล้ว
เล็กเล็กรออยู่
โดดโดด
รออยู่เล็ก
ผมอยู่แล้วพี่ผมอยู่แล้วพี่ผมอยู่ ดูจนละ เย้
ใช่เหรอ
เมากูขึ้น
อะไรวะเนี่ย อันนี้ โดนมา จับด้วยจับด้วยดิคุณ เฮ้ยแทนจับอยู่ดิแทนจับอยู่ดิพี่ก้องก็ไม่ขึ้นแล้ว จับไว้จับไว้เออช่วยโดดช่วยโดดช่วยโดด เฮ้ยพลิกตัวดิพลิกตัวคนไข้พลิกตัวคนไข้พลิกตัวดิพลิกด้าน
พลิกยังไงวะ
พลิกด้านดิหมุนดิหมุน
โอ้ย
เฮ้ยทำไมยิ่งดึงยิ่งลงวะใช่ไหม เฮ้ยจึ๊บ
คอกูสั่นแล้ว
พี่ก้องหมุนตัวดิหมุน
หมุนไม่ได้หมุนไม่
หมุนเอาพี่ก้องเอาอย่างงี้
พี่ก้องกระโดดกระโดด
หมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุนจับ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 หมุน
เอ้ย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 
อ้าว
เอาไอ้แทน
กูปล่อยแล้วกูไม่รอแล้วใช่ไหมโอ้โห เฮ้ยจับไว้อย่าล่วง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 จับไว้ โอ้โห
หน้าที่ใส่ซื่อของน้อง
ปอกูเข็ดแล้ว
กู ห้อยเป็นตุ๊กตางานวัดเลยกู
จับหัวจิกหัวใหญ่เลยดูดิ
หน้าน้องยังใส่ซื่อเหลือเกินนี่
เอาละครับผมแล้วยิงได้5 เม็ดนะครับรับไปเลยนะฮะตุ๊กตาตัวนี้นะ
โอ้โอ้โอ้อะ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 
โอ้ย โอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูปล่อยตายหมดเลยแหละ สุดยอดทุกคนอย่าลืมกดติดตามพี่ก้องด้วยนะ
อย่าลืมไปกดติดตาม TMP TV ด้วยนะครับผมทุกคนครับแล้วก็แบรี่แทนนะครับทุกคน
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
อย่าลืมติดตามฟองสักช่องหนึ่งนะคะฟองสิงอยู่สักช่องหนึ่ง
จากกัน ไปนอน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 
นอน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 
ฮันแน่ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป